เราโครงการมีทั้งหมดพัฒนาโดยเรานะ เราพัฒนาเองมีทั้งหมดนะครับ15โครงการนะครับ แต่ละโครงการก็มีพื้นที่ก็เนี่ยฮะโครงการแรกก็
อืม
3,000 ตารางเมตรโครงการ2นะครับเหลือ 1,400 จริงๆเนี่ยโครงการ2เนี่ยจริงๆมีประมาณ 6,500 แต่ว่าผมขายกับเจ้าของที่ดิน
อืม ครับ
นึกออกไหมฮะต้องการ cash flow เพิ่มมา
อืม อืมอืม
ก็เลย ขายให้เจ้าของที่ดินก็เหลืออยู่ 1,400 นะครับโครงการ5
อืม
800นะครับโครงการ6 3,000โครงการ7 4,000โครงการ8โครงการ9นะฮะโครงการ11นะฮะโครงการ12 14 18 19 21 22 25นะครับนี่คือโครงการที่มีอยู่ทั้งหมด
แสดงว่าพวกนี้คือ cash flow จริงที่ได้อยู่ณปัจจุบันนี้อืม
ถูกต้องครับอันนี้คือของจริงเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีของประมาณการในอนาคต
อืม อืมอืม
นะครับอันนี้เฉพาะเช่าอย่างเดียวนะไม่รวมขายงานก่อสร้างนะคือของผมเนี่ยมันมี
ครับ อืม
part ของการขายงานก่อสร้างด้วย
อืม
การขายบ้านนอกดาวน์ด้วยการขายวัสดุก่อสร้างด้วย
ครับ
แล้วก็ part ของการ เช่าด้วยอันนี้คือพูดถึง
อืม
part โกดังเช่าก่อนแต่ว่าตัวที่เป็นพระเอกในวันนี้เป็นโกดังเช่า
อืม อืม
มากอีคอมเมิร์ซมาแรงพี่ก็รู้อยู่เนาะ
อืมอืม
เราลงทุนคนเดียวก็เสียของ
อืม
เพราะว่าตัวแทนผมเยอะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าโอเคใครบ้างอยากจะลงทุนธุรกิจนี้บอกเรามานะเดี๋ยวเราไปบริหารให้
อืม อืม
ทำให้เจ้าของเลยเจ้าของบอกมีที่ดินลงทุนมาเดี๋ยวผมบริหารให้หาผู้เช่าให้ทำทุกอย่างเอฟจริงๆกระเบียวเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยผมทำให้เข้าไปแล้ว5โครงการ
ครับ อืม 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 อ๋อขาย chain ขายโน้ตฮาว
ขายโน้ตฮาวแต่ว่าขายโน้ตฮาวเนี่ยเราได้สองเด้งเนาะ
อ่าอ่า อืมอืม
เด้งแรกก็คือเราได้ในเรื่องของการขายงานก่อสร้าง
อืม
หมายความว่าผมพัฒนาโครงการที่เทพารักษ์เนี่ยเห็นโครงการ2ไหมโครงการ2ที่ผมพัฒนาเองนะ
ครับ อืม
ของผมเหลืออยู่ 1,400 1,500 นะครับ
อืม
ของนักลงทุน 4,600 หมายความว่าทำไปทำมานักลงทุนก็ไล่ซื้อไป
อ๋อ
ผมก็ขายด้วยเพราะว่าผมก็ต้องการ
ครับ
cash flow เนาะ
อืมอืม
ที่เห็นผมกินมาแต่ไม่ได้เงิน
ครับ อืมอืม
นะครับเพราะว่าแบงก์ต้องการหลักทรัพย์ไง
อืมอืม
นั้นถ้าคุณจะได้เงินปั๊บคุณก็ต้องหลักทรัพย์ไปหลักทรัพย์มันก็ซื้อที่ดินสุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ผมมีต้องบอกว่าระบบที่เข้ามาจริง
อ๋อ
ๆทำเหมือนกับคอนโดอ่ะพี่
ครับครับ
ขายเหมือนคอนโดอ่ะผมทำโกดังทั้งหมดในเนี้ยผมทำทั้งหมดประมาณสัก26หลัง
อืม อืม
ผมก็ขายให้กับนักลงทุนประมาณสัก19หลัง
อืม
แต่ว่า19หลังอาจจะไม่ใช่เจ้าเดียวกันนะแต่ว่าเป็นของเจ้าของที่ดินเนี่ย15หลัง
อืมอืม ครับ
เพราะว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยได้ค่าเช่าที่ดินประมาณเดือนละ 2-3 แสนถูกต้องไหมครับ
อืม
ถ้าซื้อโกดังเขาได้500,000
อืม
เขาซื้อโกดังดีกว่าเพราะสุดท้ายโกดังก็อยู่บนที่ดินของเขา
อ่าเขาก็เลยกลายเป็นนักลงทุนไปเลยอืมอืม
ถูกต้องเขากลายเป็นนักลงทุนไปเลยเขาก็กลายเป็นนักลงทุนรายย่อยอันนี้ผมรับบริหารอยู่ประมาณ
อืม
7,700 ตารางเมตร
อ๋อ
นะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันที่ผมทำไปแล้วเนี่ยทั้งหมดเป็นอย่างนี้ครับได้ข้อสรุปรวมก็คือตัวผมเองณปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 27,000 ตารางเมตร
อืม
ที่มีอยู่นะครับแล้วเราไปบริหารให้กับนักลงทุนที่เป็นเจ้าของที่ดิน
อืม ครับ
หมายถึงว่าเริ่มใหม่เลยมีที่ดินเราไปพัฒนาเนี่ยประมาณ
อืม
6,000 ตารางเมตร
อืม
นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นนักลงทุนรายย่อยที่เขาซื้อโกดังบนโครงการของผม
ครับ
อย่างเหมือนซื้อคอนโดผมพัฒนาคอนโดมาเหมือนซื้ออพาร์ตเมนต์ดีกว่า
อืมอืม
ผมทำอพาร์ตเมนต์มาหนึ่งหลังอพาร์ตเมนต์มีทั้งหมด40ห้อง
อืม
คนอื่นก็มาซื้อผม 3-4 ห้องอย่างเงี้ยอันนี้คือประมาณ
อืม
7,000 กว่าตารางเมตรดังนั้นพื้นที่ให้บริการปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม
41,000 ตารางเมตร
อืม
ณ ปัจจุบันนะครับ 41,000 ตารางเมตรที่เราให้บริการอยู่ ทีนี้เนี่ย ผมก็อยากโตเนาะ
อืม
พออยากโตปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาเราจะขยายเติบโตปั๊บเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าที่อยู่หนองขาม
อืม
อันนี้ผมซื้อที่ดินเลยแต่พัฒนา
อืม